สวัสดีครับ เดือนนี้ก็จะมาดูดวงของคนเกิดในวันพุธประจำเดือนธันวาคม สองห้าห้าแปด นะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่ ทำงานแล้วมีความรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับ เพราะว่า ได้สิบไม้เท้าสิบไม้เท้ามันก็เหมือนถึงงานหนักนะครับ ตัวของท่านเหมือนกับเป็นคนที่ต้องแบกภาระไว้หนักหน่อยในเดือนนี้นะครับ มีเรื่องหลายเรื่องให้ต้องแก้ไขนะครับสำหรับการเงินนะครับ ตกอยู่ที่ Emperor นะครับ Emperor หมายถึงจักรพรรดิเนาะจักรพรรดินะครับ การเงินในเดือนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือนะครับ จับจ่ายใช้สอยคล่องมือเลยทีเดียว แต่นะครับจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ แต่ดูจากการเงินค่อนข้างดีก็จริงนะครับ พอมาดูการงานเป็นห้าไม้เท้าครับ การงานในเดือนนี้นะครับ มีความรู้สึกวุ่นๆนิดนึง มีงานต้องต่อสู้ มีงานต้องแข่งขันนะครับ งานใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้ราบรื่นนะครับ หรือว่าเป็นผู้เปิดร้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนคอยแข่งขัน มีคนคอยดั้มราคาต่อสู้กับเขาตลอดเวลาครับ ต้องคิดกลไกใหม่ๆเกี่ยวกับการงานเพื่อจะต้องเอาไปต่อสู้กับเขานะครับ ส่วนความรักนะครับ ความรักเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องฝ่าฟันนะครับ เป็นอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบมีกำลังนะครับ แต่ว่าความรักมันไม่ราบรื่นนะครับ ความรักดูแล้วมีปัญหานิดหน่อยให้ต้องคิดจุกจิกนะครับ ในเดือนนี้คนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะต้องมี ปัญหาให้คิดแก้ไขเกี่ยวกับความรัก ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนเดือนนี้อาจจะต้องเป็นเป็นเดือนหนึ่งที่ท่านจะต้องไปตามตื้อตามจีบคนคนรัก นะครับ ไปตามง้อตามงอนให้เขากลับมาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเดือนนี้นะครับ แต่กำลังของอัศวินนั่นคือได้ แต่ว่ามันต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ ส่วนการเดินทางได้ The Hermit นะครับ Hermit หมายถึงฤาษีนะครับ การเดินทางก็ดูราบรื่นดีครับ ปลอดภัย นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ ครับ เดือนนี้เนี่ยก็ดูแล้วชิลๆในการเดินทางนะครับ โดยรวมเดือนนี้นะครับ เหนื่อยนะครับ การเงินก็ดีนะครับ เหนื่อยหน่อยการงานงานแต่การเงินดี ความรักมีอุปสรรคต้องแก้ไขนิดหน่อยนะครับ ส่วนการเดินทางราบรื่นนะครับ สำหรับคนเกิดในวันพุธนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ